สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1ธันวาคมถึง15ธันวาคม2567นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ไลค์แชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นอาจารย์ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่าน ช่วยเปิดทางให้อาจารย์ทำนายทายทักพยากรณ์ดวงของชาวราศีธนูลัคนาธนูได้แม่นยำชัดเจนค่ะเราเริ่มต้นที่พลังงานไพ่คู่บุญ เป็นดวงภาพรวมก่อนนะคะแล้วถึงจะตามด้วยดวงความรักคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ พลังงานประจำตัวท่านนะได้ไพ่หมายเลข21แบ่งปันสุขค่ะ แน่นอนค่ะท่านจะมีความสุขและท่านก็ยังแจกจ่ายความสุขนั้นให้กับคนอื่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่นกับคนในสังคมนะคะชาว ราศี ธนูนะคะท่านเป็นคนดีมากๆเลยค่ะ พลังงานใบถัดไปค่ะ ในตำแหน่งการเงินค่ะ ไพ่บอกว่า ต้องมีสมาธิเป็นภาพคนนั่งสมาธิและมีพลังงาน ดวงตาที่3ขึ้นมานะ อาจารย์มองเลยว่าชาวธนู นะคะตัวท่านมีดาวพฤหัสเนาะเป็นดาวประจำตัวท่านก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองแล้วก็มีเซนส์มีอะไรในตัวท่านเองอยู่แล้วแหละยิ่งท่านนั่งสมาธิสวดมนต์นะ ท่านยิ่งจะแบบเห็นอะไรแปลกๆแล้วก็หรือว่ามีอะไรแบบเข้ามาในตัวท่านแล้วเสริมท่านมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในช่องทางการทำมาหากินจะเข้ามาเยอะเลยนะคะ ดวงตาสวรรค์ก็ได้ที่อาจารย์มองเห็นอยู่ตรงช่วง พลังงานตาที่3อยู่กึ่งกลางระหว่างหัวคิ้วทั้งสองนะคะ นั่นแหละค่ะ พลังงานจักระเนาะไม่รู้บางท่านฝึกกสิณไฟหรือเปล่าอ่ะถ้ามองในแง่ของการทำมาหากินโอกาสมีเข้ามาเยอะแน่นอนค่ะเพราะเขาเชื่อและศรัทธาในตัวท่านด้วยนะ โอเคพลังงานใบถัดไปค่ะในตำแหน่งการคอนแทคติดต่อค่ะไพ่บอกว่า หาประสบการณ์เนาะ ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงว่าท่านอะ เวลาเราไปไหนก็ตามเนี่ยในการไปดีลงานไปเจรจา ท่านมีประสบการณ์อยู่แล้วแหละและท่านก็ยังเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้น มันจึงทำให้ท่านเนี่ยได้ความรู้พัฒนาตัวเองส่งเสริมตัวเองมากยิ่งขึ้น การเข้าสังคมการออกไปดีลงานไปติดต่อเจรจาเดินทางไปไหนก็จะราบรื่นนะราบรื่นมีมิตรภาพที่ดีเห็นไหม สุนัขน้อยเดินทางไปด้วยอ่ะ สุนัขน้อยผู้ซื่อสัตย์เนาะ โอเคในตำแหน่งที่อยู่อาศัย อันนี้ก็ต้องระวังแล้วเนาะแต่มันคุมแค่ปักเดียวนะคะระวังความขัดแย้งคนในครอบครัว ฉันคิดอย่างมองต่างมุมนะ มันขึ้นความขัดแย้งกับการต่อสู้ จริงๆแล้ว ไพ่ใบนี้ก็เตือนแค่ ระวังอารมณ์ระวังความขัดแย้งในครอบครัวในตำแหน่ง พันธุนะคะ ดีที่สุดถ้าไม่อยากเกิดเรื่องก็คือต้อง ระงับ อารมณ์มีสติเนี่ยต้องมีสมาธิแบบนี้ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้นะคะเนี่ยผ่านไปได้จริงๆด้วยเห็นไหมไพ่พระอภิมหาเศรษฐีขึ้นมาหมายเลข71โอ้ดวงไม่ธรรมดาและอยู่ในตำแหน่งโชคลาภด้วยคือตำแหน่งบุตตะนะคะในทางโหราศาสตร์ไทยตำแหน่งบุตตะนี่คือการเสี่ยงโชคนะที่เด่นๆในตำแหน่งโชคลาภจะมีตำแหน่งบุตตะหรือตำแหน่งลาภะสองตำแหน่งนี้ในพื้นฐานดวงใครดีมีดาวสวยๆนี่โออาจจะเป็นคนที่มีโชคลาภฟุกๆมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆได้ตลอดนะประมาณนั้นนี่เราพูดแค่ปักนี้ก็แปลว่าดวงชาวธนูยังมีโอกาสลาภลอยเป็นดวงเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ หมายเลขนำโชคของท่านจึงมีหมายเลข69กับ71ขึ้นมานะคะท่านจะมีโชคลาภเนาะการเสี่ยงโชคการลงทุนอะไรได้รับความสำเร็จเงินหนูเต็มเลยเห็นไหมคะแล้วก็ยังบอกว่าได้ลูกน้องบริวารดีได้ลูกดีนะคะได้ความรักที่ดีด้วยถ้าใครโสดก็จะเจอคนมีเงินมีฐานะเข้ามาและก็พร้อมอุปถัมภ์ค้ำจุนนะ ในตำแหน่งสรุปบอกว่าผู้หญิงดุนะ เพราะฉะนั้นใน ไพ่ตำแหน่งนี้ถ้ามองว่าศัตรูเพราะมันเป็นตำแหน่งอริต้องระวังผู้หญิงผิวสองสีไปถึงค้ำ มีอายุแล้วอายุสักประมาณ40อัพขึ้นไป ให้ระวังมีปากมีเสียงระวังคำพูดกับเขาหน่อยนะคะ ก็เหมือนที่อาจารย์มองการที่เรานิ่งๆอ่ะเราชนะทุกปัญหานะ คนที่ไม่นิ่งเนี่ยแพ้ค่ะเพราะฉะนั้นต้องนิ่งเหมือนไพ่ใบนี้นะคะโอเคในตำแหน่ง ปัตตนิค่ะในตำแหน่งคู่หรือคนรัก ไพ่บอกว่าพื้นที่แห่งการพัฒนาหมายเลข56คู่ทรัพย์คู่โชคและขึ้นพลังงานไพ่นาคเกี้ยวซะด้วยเนาะ ก็แปลว่าคู่ครองเป็นคู่กันมาแต่ชาติปางก่อนแหละใครมีคู่อยู่ นะรักกันอยู่ก็รักกันมั่นคงตลอดไปนะคะ ถึงแม้จะมีปัญหาอะไรขัดแย้งกันบ้างแหละแต่ก็จะกลับมาเหมือนเดิมเพราะว่าหางเขาขดเป็นเลข8 infinity เลยนะเพราะฉะนั้นท่านกับเขาเป็นคู่กันอยู่แล้วนะ คู่กันตลอดไป infinity แปลว่าตลอดไปสุขภาพให้ระวังเข่าขา นะคะการปีนป่ายที่สูงไพ่บอกความเสี่ยงสูงอ่ะนะระวังที่สูงนะคะการปีนป่ายที่สูงต้องระวังหน่อยนะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ไหมอุปถัมภ์ค่ะ ไพ่บอกรางวัลชีวิตได้ถ้วยรางวัลได้โล่ก็ได้ผู้ใหญ่ส่งเสริม support มีโอกาสได้รับรางวัลการถูกโปรโมทการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งไปสอบชิงทุนอะไรก็ได้สอบใบ cert ใบอนุญาตเดินเรื่องเอกสารผ่านเลยจะไปต่างประเทศก็ได้เพราะตำแหน่งสุภาพยังแปลว่าเดินทางต่างประเทศก็ได้นะคะ ในตำแหน่งการงานมั่นคงค่ะและท่านยังมี เขาเรียกว่าแผนนโยบายการวางแผนการพัฒนาในเรื่องของการงานท่านอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งอะค่ะเป็นคนที่ คิดทำยังไงมันจะพัฒนามันเจริญรุ่งเรืองเก่า โทษทีมันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากกว่านี้ได้ไหมโน่นนี่นั่นท่านเป็นคนที่ เขาเรียกว่า active อยู่ตลอดเนี่ยถือว่าดีค่ะคนเราถ้า active งานมันก็จะมีผลงานถ้าเราทำงานในองค์กรผู้ใหญ่ก็ต้องชื่นชมเพราะเราขยันนะ ขยันทำแต่ถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัวเราก็มีโอกาสรวยมากๆเพราะเราขยันเราหาอะไรใหม่ๆหาอะไรต่อยอดหาสินค้าใหม่ๆคือทันยุคทันสมัยอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะโอเคในตำแหน่งลาภะโชคลาภเนาะ ท่านได้ไพ่อะไรท่านได้ไพ่บอกว่าสนิทใจหมายเลข22มีโชคลาภเข้ามาอาจจะ เพื่อนนำมาให้ก็ได้นะ ประมาณนั้นมีโชคค่ะมีโชคอยู่ โอ้มีโชคจริงด้วยไปไหว้พระศิวลีได้เลยนะ ไพ่บอกว่าผลบุญนำพาหมายเลข59ตำแหน่งสรุปดีมาก ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ท่านบูชาพระศิวลีหรือเปล่ายิ่งดีเลยหรือไม่ไปขอพรนะ คะชาวธนูท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ๆเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเกิดขึ้นในดวงท่านนะคะ คำว่าเศรษฐีมันก็แล้วแต่คนนะบางท่านแสนสองแสนก็ดีใจแล้วแล้วแต่บางท่านก็ล้านสองล้าน10 ล้านก็ว่ากันไปแล้วแต่พื้นดวงแต่ท่านไม่เหมือนกันแต่รู้แต่ว่าปักนี้ก็รวยได้นะมีโชคมีลาภโอเคต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่ก่อนนะคะ ดวงความรักคนมีคู่ชาวราศีธนูลัคนาธนูขอพลังงาน คนราศีธนูก่อนนะคะ ชาวธนูพลังงานไพ่บอกว่ายังไง <laughs> คิดถึงใครบางคน สี่ถ้วยรอใครบางคนอยู่กลับมาเติมเต็มความรักนะคะ ที่นิ่งๆไปเป็นยังไง โอ้โหยังรักกันอยู่แน่นอน Lover ขึ้นมา เขาอยู่ทางไกลไหมกำลังเดินทางควบม้ามาแล้ว ขี่ม้ามาแล้ว นะ เขาจะกลับมาเร็วๆนี้แหละ ท่านรอใครล่ะ ใช่ไหม ทั้งท่านและเขาล่ะมี action คิดถึงกันอยู่ และเขากำลังกลับมา บอกรักท่านพัฒนาความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น จะยังสมหวังในความรักอยู่นะคะ อ่ะอาจารย์ขอดูพลังงานคนนั้นนึกถึงคนนั้นเลยค่ะ ความคิดความรู้สึกของเขาเป็นยังไงอยู่ตอนนี้ เขาทำอะไรอยู่เอ่ย นะนึกถึงคนนั้นแล้วนะ เขาอายุน้อยกว่าไหมคะบางท่านเนาะ หรือแปลว่าเขากำลังส่งข่าวเขาสอดส่อง เขาส่องข้อมูลท่านอยู่เขาส่องท่านอยู่ ทางโซเชียลนั่นแหละ10ไม้ผูกพันนะไม่ปล่อยวางยังรักและผูกพัน โอ้โหยังรักมากนะ เขาคิดถึงนะคะเนี่ย เร็วๆนี้จริงๆแหละเนี่ย6เหรียญโอ้จะมาเปย์เงินแล้วโอ้โห น้อมรับได้เลยค่ะ6เหรียญ10ถ้วยท่านได้เงินจากเขาด้วยได้ความรักได้ความชัดเจนเปิดตัวอลังการมากๆเลยค่ะโอ้โหไพ่ขึ้นแบบ Lovers กับ10ถ้วยไม่ธรรมดานะ มีความสุขกันแล้วล่ะค่ะขอให้แบบมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะขอให้ไพ่ พลังงานไพ่จงเสริมให้ท่านแบบมีความสุขและเกิดขึ้นจริงนะคะขอไพ่สรุปค่ะ อาจารย์ก็ตื่นเต้นกับไพ่นะ <laughs> คือถ้าเรารักเชื่อมั่นศรัทธาในไพ่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจริงนะจ๊ะไพ่ Strength กงล้อ8ถ้วยเห็นไหมคนที่หันหลัง ไปก็ไปไม่รอดอะกลับมา สุดยอด ขนลุกเลยเนาะไพ่ The Sun คู่แท้เห็นไหม คู่กันแต่ชาติปางก่อนคู่พรหมลิขิตค่ะกงล้อชะตาคู่พรหมลิขิตในที่สุดเขาจะไปไหนรอดล่ะ Strength เขาก็ยอมเป็นสิงโตเชื่องๆอยู่กับท่านนี่แหละนะคะ ราชินีถ้วยท่านเป็นผู้หญิงที่สะสวยเป็นผู้หญิงที่ดีกับเขานะคะ หรือถ้าท่านเป็นผู้ชายท่านหรือผู้หญิงก็ตามปรับเข้ากับดวงหรือเพศที่3ก็ตามนะ รู้แต่ว่าคนนี้เขาเสียใจนะ ในช่วงหนึ่งที่อาจจะมีปัญหากันแต่ตอนนี้เขาน่าจะสำนึกผิด และจะกลับมาและกลับมาครั้งนี้เปิดตัวแบบ เขาเรียกว่างานใหญ่ก็ได้นะไพ่ The Sun เนี่ยมันเป็นงานเปิดตัวที่ใหญ่ที่อลังการก็ได้อยู่ที่ว่าท่านอยู่ในเลเวลไหน ถ้าอยู่ตาม ต่างจังหวัดก็เป็นอู่งานใหญ่ประจำหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าอยู่ใน ตัวจังหวัด ก็อาจจะ จัดงานใหญ่ที่โรงแรมหรูๆเปิดตัว แนะนำกับคนในสังคมประมาณนั้นนะนี่คือดวงของท่านนะโอเคเรามาดูไพ่สรุปและเป็นไพ่คำแนะนำจากไพ่อากิออราโคนะคะ โอ้ไพ่บอกว่าได้รับความร่วมมือเห็นไหมคะท่านจะได้รับการสนับสนุนโอ้โห พระพิฆเนศขนลุกเลยขอพรนะคะขอพรท่านจะได้โชคลาภจะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาถ้าทำการค้าเนี่ยได้เซ็นสัญญาเห็นไหมถ้าความรักก็ตกลงมั่นหมายแต่งงานจริงๆนะอีกใบอาจจะมีปัญหาอาจารย์ขอไพ่แก้ไขระวังอารมณ์ของตัวเองเหมือนกันขอไพ่แก้ไขนะคะไพ่บอกว่ายังไง ไพ่บอกว่า ระวังเรื่องปัญหาความไม่เข้าใจนะ ในที่สุดแล้วเนี่ยทุกอย่างจะคลี่คลายและจบลงด้วยดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเห็นอยู่คือพอไพ่ขึ้นแบบเป็นปัญหาอาจารย์ก็ต้องเปิดต่อให้นะคะว่าไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งของ สถานการณ์ในชีวิตในเรื่องของงานหรือความรักก็แล้วแต่นะคะคนเรามันมีช่วงที่บาดหมางกันได้มีช่วงที่ไม่เข้าใจกันได้แต่ดีที่สุดคือเราจะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เรื่องของคำพูดให้ดี ถ้าเรายังเชื่อมั่นศรัทธาในกันและกันในการไปไหว้ขอพรศาลเจ้าเห็นไหมคะทุกอย่างท่านจะได้รับพลังงานจากเบื้องบนโอ้โหหมายเลข59ขึ้น2ครั้งเหรอเนี่ย ใช่ไหม อยู่ที่ใบไหนนะอาจารย์จำไม่ได้แล้ว59น่าจะอยู่ในไพ่พื้นดวงเนาะ อาจารย์เห็น59นี่อาจารย์ชอบเลขนี้ด้วย <laughs> โอเคค่ะถือว่า ท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา เทวดานางฟ้านะคะ จักรวาลให้พรกับท่านไม่ว่าท่านจะเจออะไรองค์พระพิฆเนศ องค์นางฟ้าเทวดาจักรวาลยังอยู่ข้างท่านเสมออยู่ข้างคนดีเสมอนะคะนี่คือไพ่คำแนะนำนะจ๊ะท่านไปขอพรกับพระพิฆเนศ นะท่านจะสมหวังหรือไปไหว้ศาลเจ้าเจ้าแม่ทับทิมก็ได้นะคะ หรือศาลเจ้าพ่อเสือก็ได้ ทุกอย่างผ่านหมดค่ะ ท่านจะมีความสุขค่ะ ขอพลังงานไพ่ Romance Angel ความรู้สึกเขาคนนั้นที่มีต่อท่านนะ เห็นไหมคะไพ่ก็ยังยืนยันว่าจะมั่นหมายแต่งงานนะคะเพราะว่าไพ่ก็ออกมาตั้งแต่ที่อาจารย์แปลแล้วล่ะนะ Lover The Sun นะคะ หมายเลข10ขึ้นมา เขาอะปรารถนาเพราะท่านเป็นคนที่เหมือนเขาอยู่ใกล้แล้วเขามีความสุขท่านเป็นคนที่มองอะไรในโอ้โหมุมบวกเสมอแล้วเขาก็บอกว่าท่านน่ะคือ soulmate ของเขาอะคือคู่ของเขาอยู่แล้วเขาจะเปลี่ยนใจไปทำไมเขารักท่านเสมอและพร้อมที่จะเลือกท่านเป็นคู่ชีวิตค่ะ ก็ขอให้โชคดีเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะต่อด้วยดวงคนโสดค่ะคนโสดนะคะ ดวงคนโสดชาวราศีธนูลัคนาธนูไพ่ขึ้น Judgment เป็นเรื่องของลิขิตสวรรค์แล้วค่ะ พรหมลิขิต เป็นเรื่องของการทำดีได้ดี ไพ่ขึ้นอัศวินถ้วย คนโสดจะกำลังจะเจอใครบางคนที่เคยเป็นคู่กันในอดีตชาติเข้ามา คนนี้เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนมีความสามารถแหละยืนถือธนูเนาะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่มีความเก่งอาจจะเป็นพวกอาชีพพวก ทหารตำรวจ ผู้มีอิทธิพลเนาะเป็นนักการเมืองก็ได้ที่ท่านจะเจอนะคนโสดนะ เขามีความหล่อความเท่หรือเป็นนักกีฬาก็ได้บุคลิกแบบเนี้ย เป็นคนที่มีอิทธิพลทำงานมีธุรกิจส่วนตัวก็ได้ด้วยนะคนที่จะเข้ามาหรือจะเป็นคนชาว ธาตุลม ตุลกุมเมถุน ก็ได้ที่จะเข้ามานะคะ สี่ถ้วยเขาเหมือนยื่นความรักความปรารถนาดีให้คุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกลคนละจังหวัดและคนละประเทศหรือเป็นคนชาวราศีพิจิกก็ยังได้อีกนั่นแหละ นะคะ แต่คนนี้โสดนะ เคยมีคู่มาก่อนนะแต่เลิกละ น่าจะเป็นคนที่ผิดหวังความรักอย่าง แบบเสียอกเสียใจอย่างมากมาก่อนประมาณนั้นนะที่คนโสดจะเจออ่ะมาดูพัฒนาการเจอแล้วเป็นยังไงล่ะ สมหวังไหม เก้าเหรียญก็ไพ่แห่งความสุขอ่ะโอ้โหดีค่ะทำ balance เป็นการ balance คนสองคนปรับสมดุลเข้าหากันนะมีความรู้สึกอยากเรียนรู้อยากเป็นคนโอ้โหเป็นคนสำคัญและได้ ผูกมิตรไมตรีเป็นความรักแต่อีกใบเป็นสามดาบอาจารย์ขอแปลอย่างนี้นะคะว่ามันเป็นพลังงานในอดีตระหว่าง อย่างคุณกับอดีตของคุณหรือคนนี้กับอดีตของเขามันจบไปแล้วล่ะแต่นั่นแหละเราก็อาจจะมีความกังวลว่า คนนี้เนี่ยเข้ามาเราดีกับเขาเรารู้สึกดีกับเขาเรารู้สึกชอบคือมันเป็นความรักแล้วล่ะแต่อดหวั่นไม่ได้ว่าเฮ้ย มันจะเป็นประเด็นปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตอีกไหม กับคนนี้มันจะไปตลอดรอดฝั่งแล้วจะเป็นสัมพันธ์ที่ดีแล้วเป็นคู่แท้ได้ไหมอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดเพิ่มสรุปให้นะตกลงแล้วเนี่ย คุณกับคนนี้ที่เข้ามาครั้งนี้ความรักครั้งนี้ของคุณนะสมหวังไหมอ่ะเรามาดูกันสมหวังไหมล่ะโอ้โหสมหวังอะค่ะ The Empress ขึ้นมานี่เป็นภาพคนตั้งครรภ์นะปล่อยตัวปล่อยใจ <laughs> ตั้งครรภ์ได้นะจะบอกให้เป็นคู่แท้อุ้ยตั้งครรภ์ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะว่า10ถ้วยเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวร้ายๆทั้งหลายทั้งปวงมันไม่ได้เกิดขึ้นอีกต่อไป คุณใช้กรรมไปครบหมดแล้วค่ะมันจบไปแล้วต่อไปนี้ชีวิตคุณจะเจอคู่แท้คู่ที่ดีพร้อมที่จะดูแล support ซึ่งกันและกันพร้อมที่จะ สร้างอนาคตที่ดีงามค่ะไพ่แปดไม้เท้ามันคือการเติบโตชีวิตที่ก้าวหน้าชีวิตที่ต่างคนต่างเดินไปพร้อมๆกันนะเดินไปพร้อมๆกันไม่มีใครเป็นช้างเท้าหน้าหรือช้างเท้าหลังนะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ คนโสดนะอาจารย์ขอไพ่สรุปด้วยไพ่ฟังใจค่ะ ไพ่สรุปว่า ไพ่ Star โอ้ The Sun The Sun ขึ้นไม่ธรรมดา โอเค อ่ะอาจารย์มองอย่างนี้นะไพ่ Star ไพ่ Star มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เหมือนกับ เขาเรียกว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรก็ตามที่มันเหมือนหลุดลอยไปมันเหมือน มันจืดจางเหมือนมันจะจางหายไปแต่แล้ว จะพูดยังไงเหมือนดวงดาวหรือพระจันทร์อย่างเงี้ยมัน ถูกเมฆบดบังใช่ไหมคะแล้วมันกำลังเคลื่อนออกจากเมฆก้อนนั้นได้แล้วเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าไพ่จะบอกว่าทุกชีวิตแหละมันจะมีช่วงที่เจอปัญหาอุปสรรค แต่อย่าลืมว่าชีวิตของเราเกิดขึ้น ใหม่ได้เสมอพระอาทิตย์คนล่าฝันค่ะแสงสว่างแสงแดด แห่งจักรวาลแสงพระอาทิตย์เป็นแสงที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วเนาะเนี่ยแหละกำลังเปิดดวงให้ท่านแล้ว ทำไมล่ะหนึ่งไม้คือความสำเร็จงามทุกอย่างมันอยู่ในมือท่าน just do it อยู่ที่ตัวท่านต่างหากอะทำชีวิตท่านให้ดี ท่านก็จะได้ดีนั่นเองนะคะเชื่อมั่นในตัวเองไพ่บอกแบบนั้นเลยนะคะแล้วท่านจะสมหวังไพ่แห่งความยิ่งใหญ่ อนาคตที่ยิ่งใหญ่อนาคตแห่งความ เขาเรียกว่าไพ่ดวงดาวกับไพ่พระอาทิตย์มันเหมือนกับ กลางคืนคู่กับกลางวันเสมออะชีวิตท่านก็จะเป็นอย่างนั้นแหละมันไม่มีอะไรที่จะไม่สมหวังหรอกทุกอย่าง อยู่ในกำมือของท่านและจะประสบความสำเร็จในความรักและทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านปรารถนานั่นเองนะคะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ ชาวธนูและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะมีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ